สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะ littleneko วันนี้เราอยู่ในเกม cryptocar นะครับ ได้เวลาสักทีนะสำหรับการกลับมาเล่นของผมนะครับ เกม cryptocar เนาะส่วนใหญ่ไปลงที่เครื่องบินเนาะแล้วก็เนี่ยผมก็รอ stake นี่แหละ stake กัน ดูดีว่าการกลับมาครั้งนี้ ไม่ใช่ stake อันนี้คือ unstake นะ การกลับมาครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้าง จะสุ่มได้โดนได้ดีไหม อันนี้ถ้าเกิดว่าผมไม่เล่นนะ ถ้าผมไม่เล่นนะเอาไปขายเนี่ย ได้ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย 15,000เลยนะ ถามว่าคืนทุนยังมันคืนทุนมาตั้งนานแล้วนะ นี่ก็คือเหมือนแถมมาเลย15,000เนี่ย โอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมเล่นต่อล่ะ รายวันก็จะได้ประมาณ18เนาะ เพราะค่าน้ำมันมัน2ก็โอเคนะ วันละเกือบเกือบ400อ่ะ350ประมาณนั้น รวมค่าแก๊ส รวมค่าถอนออกมาอะไรอย่างงี้ ถ้าเกิดจะถอนต่อวันนะ ก็โอเคนะ โอเคอยู่ ถามว่าคืนทุนเมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> กล่องมัน600ใช่ไหม เออ โอเค งั้นก็ ไปเปิดรถกันดีกว่า รถมีป้ายทะเบียนด้วยนะ ไม่เหมือนเครื่องบินนะครับ โอเค งั้นก็รีบเปิดดีกว่า 600เขาบอกว่ามีโอกาส 10%ที่จะได้ rare ด้วยนะ ลองมาดูกันครับว่าจะมี rare ออกมาไหม เมื่อวานโชคดีเนาะ เครื่องบินผมได้ซูเปอร์ วันนี้จะได้อะไรล่ะ อะไรเนี่ย โอ้โห <laughs> รถตู้ออกมาเลยอ่ะ ไม่ใช่แล้ว โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องลงทะเบียนก่อนเนาะ license pass 10 C car โอเค เลขอะไรวะเนี่ย เลขก็ไม่สวย รถก็ไม่โอเค มาลองดู rate นะครับ เป็นยังไงเนาะ BGED แทนที่การกลับมาครั้งนี้จะยิ่งใหญ่หน่อยนะ โอ้โห เซ็งเลย ได้ขนาด rate 10% มีโอกาส 10% ที่จะได้ rare นะเนี่ย ก็ไม่ได้นะ โอ้ ลงไปข้างล่างละ ขึ้นมาอีกละ ลงไปอีกแล้ว ตายละ ตายละ เหลือ โอ้โห ไม่ขึ้นมาที่1ที่2ด้วย ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ต้องรีบกดนะ ที่4 โอเค ก็ยังดีครับที่4 เพราะว่า ยังได้เหรียญอยู่ D X T 7 ที่4 ที่4อีกแล้ว ที่3โอเค 4รอบรวมกัน rate เป็นไงเนี่ย <laughs> rate ต่ำกว่า20นะ ก็ยังโอเคอยู่ ยังโอเคไหม ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้น ถ่ายไป 0.5 เอง ต่อมา รีน้ำมันได้เลยไหมเนี่ย อ่ะ รีน้ำมันได้เลยเนาะ โอเค มาต่อ 4 7 Y 7 ที่2 โอ้ไม่นะ ที่3 โอเค โอเค จบทั้งหมดแล้ว <laughs> คืออะไร 19.52 อันเลยเหรอ เออ rate ก็ยังจะอย่างนี้อยู่นะ เออ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะ stake ส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่งก็จะ เพราะว่ามันเก็บไว้ก็ไม่ได้อะไร นะ เสียดายเป็น100กว่าเนี่ยต้องไป stake ต่อ มี พูแม่งไม่ว่างเลย <laughs> พูนี้ก็ไม่ว่างนะ แม่ผม stake เกิน100ไม่ได้แล้ว เพราะต้องเหลือค่าน้ำมันไว้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็มาเล่นให้ดูว่า rate มันเป็นยังไงนะ ก็ ถามว่าน่าเกลียดไหม ก็กลางๆแหละ ไม่กลางอ่ะ ต่ำกว่ากลางมาหน่อยนึง ต่ำกว่ากลางมาหนึ่งเนี่ย ก็โอเคสำหรับวันนี้ ถ้าถอนเลยก็จะโดน 50% นะครับ อีก 5 วันถึงจะถอนได้ 39 800แล้วนะ เออ 800แล้ว โอเค 800 บาท ก็โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มาเฮตัวเองแล้วก็มาเล่นให้ดูว่า rate เป็นยังไงเนาะ โอเคครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกัน วันนี้ไม่มีสาระนะ ขอโทษครับ ไปละ บ๊ายบาย บอกไปวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับของ AirDrop ก็จะหมดตอน 1 นาทีก่อนเที่ยงคืนนะครับ ยังไงก็ ใครยังไม่ได้ทำก็ไปทำซะนะ เผื่อมีโอกาสฟุกขึ้นมาได้ ก็ได้ตังค์ไปเล่นๆเกือบๆ500 บาทเนี่ย ไม่ใช่เกือบ500 บาทดิ เกินด้วย เพราะว่า10 C แพนเนาะ เกินอยู่แล้ว เกือบพันถ้าหาคนมาต่อด้วย โอเคครับ ก็มีเกมอื่นด้วยนะ อย่าลืมไปทำด้วยล่ะ ผมแปะไว้ใต้คลิปละ ก็ของผมก็ประมาณนี้ ถ้าได้ขึ้นมาก็แหมยิ้มเลย โอเคครับ ไปละ